เมืองซังจีไต้หวันเมืองร้างสุดหลอนที่บ้านเรือนมีรูปทรงคล้าย UFO ดูเป็นจุดเด่นน่าสนใจซังจีถูกสร้างขึ้นมาในปี 1978 คนที่ออกแบบบ้านทรง UFO สมัยนั้น ได้นับว่ามีความล้ำหน้าทันสมัยมาก ซังจีเป็นเมืองกึ่งรีสอร์ทมีไว้สำหรับพักผ่อนหย่อนใจในช่วงวันหยุดย้อนกลับไปเมื่อมีการสร้างเมืองซังจีแห่งนี้ ได้เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้นโดยเกิดอุบัติเหตุ ขณะกำลังก่อสร้าง และฆ่าชีวิตคนงานไปหลายคนจนต้องหยุดก่อสร้างในปี 1980 โดยมีคนงานหลายคนจบชีวิตตัวเอง โดยที่ไม่มีสาเหตุ และยังมีข่าวลือว่ารีสอร์ท UFO แห่งนี้สร้างขึ้นบนสุสานของทหารชาวดัตช์โดยคนงานอ้างว่าวิญญาณที่อยู่บริเวณนี้มักจะมารบกวนเวลาที่คนงานมีอาการง่วงซึม ซึ่งเป็นช่วงกึ่งหลับกึ่งตื่นวิญญาณอาจจะมาเข้าแทรกได้ง่าย นอกจากนั้นยังมีคนกล่าวอ้างว่ารีสอร์ท UFO แห่งนี้สามารถเคลื่อนไหวไปมาได้เองอีกด้วยจนหลายคนมักพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเมืองซังจีแห่งนี้มีผีสิง ที่เกิดจากวิญญาณของทหารที่เสียชีวิตไปแล้ว ยังมีอีกตำนานที่เล่าว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของมังกรที่ไม่ให้ใครมารบกวน ดังนั้นสถานที่แห่งนี้จึงถูกสาปทำอะไรก็ไม่ได้และบวกกับลักษณะการก่อสร้างรีสอร์ทแบบนี้อาจผิดหลักฮวงจุ้ยก็ได้ จึงทำให้รีสอร์ท UFO แห่งนี้สร้างไม่เสร็จ มีแต่ปัญหาจนต้องปล่อยทิ้งไว้และรกร้างในที่สุดจนกระทั่งในปี 2008 มีการยื่นคำร้องขอให้รีสอร์ทถูกทำลายลง และในปี 2010 ที่ดินแห่งนี้ก็ถูกนำไปให้บริษัทเช่าเพื่อก่อสร้างอีกครั้ง และไม่มีใครพบเห็นวิญญาณตรงบริเวณนั้นอีกเลย แต่ตำนานรีสอร์ทร้างซังจีแห่งนี้ก็ยังคงเป็นอาถรรพ์ทำให้หลายๆ คนขนลุกจนไม่กล้าเข้ามาในสถานที่นี้อีกเลย